นี่มะม่วงกำลังออกดอก
เก็บไปใส่ที่ไร
ดอกเต็มเลย คุณบัญญัติทำอะไร
เก็บปักกระเดา
<laughs> เก็บผักกระเดา เก็บไปอย่างผักกระเดา
เก็บไปกรุงเทพ
เอาไปฝาก
บอกหู
เอา เอาถุงไม่ลูกแล้วนะ
ยังไงยังไง
ต้นเล็กๆเตี้ยๆ
นั่งย่อเก็บก็ได้อ่ะถือ
มาน้ำมันเยอะ
โอ้ ใส่ใส่ สะเดาสะเดา ถวาย
จะเป็นว่าไงเดี๋ยวจะ
อ้าวโอ้
น้อย ปีหน้าต้นจะแค่นี้เลย
เอาคือเด็ดออกหมด
เออ
มันจะแตกยอดบ่
แต่ เหลือต้นนะ
เอามะม่วงแช่มแช่ม
สงกรานต์จะได้กินบักม่วง
หัวพันอย่างนี้
อันนี้แก้วขมิ้น
แก้วขมิ้น
หันชุกหมายบ่
แก้วขมิ้น
หมายแห้งบ่
อืม
บ่บ่
แชมอยากกินมะม่วงยัง
มะม่วง
แชมจองต้นไหน
กินมาทุกต้น
ฮะ
กินมาทุกต้น
จะกินมาทุกต้นว้าวกินหมดบ่ล่ะ กินหมดไหม
กินเที่ยงหน่อยเที่ยงหน่อยเที่ยงหน่อย
โอ้กินต้นละหน่วยละหน่วย เลือกเอาต้นไหนก่อน
เอาต้นพูน